ไม่มีรวงข้าวเลยนะ ได้เอารวงข้าวมาจากสุโขทัยสักหน่อย
แล้วนะครับพร้อมทั้ง ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้ขอบคุณท่านศาสตราจารย์ระพีสาคริกนะครับ
ครับ
บรรยากาศวันนี้กันเองนะครับ
ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องว่าทำไม ข้าวไทย มันถึงไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ศูนย์ข้าวนานาชาติที่ฟิลิปปินส์ แล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยมัน
ชิดนะครับอย่างเช่นแม่ลิ้นติ๊กสิริวัลย์ประจักษ์ศัตรูนะครับคุณสงครามจิตสุทธิภากรคุณวิชัยล้ำสุทธิก็เชียร์ให้เขียนหนังสือก็พยายามรวบรวมจะเขียนครับเขียนไปเขียนมานะครับคลอดไม่ออกสักทีหนึ่งนะฮะกลับไปได้แรงสนับสนุนอีกแรงนึงครับจากท่านจุติไกรฤกษ์นะครับและ
นะครับ วันหนึ่งเราได้มีโอกาสไปที่พิพิธภัณฑ์ข้าวที่เมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์กล่าวถึงนะที่รังสิต เราก็ได้เรียนรู้ว่าในพิพิธภัณฑ์ที่เก็บข้าวเนี่ยมันมีข้าวที่เก็บอยู่เกือบ400 ชนิด นะเก็บไว้ในขวดเล็กๆๆๆเหล่านั้นนะเป็นภาพที่สวยงามมาก
นิดหนึ่ง เพราะหลายคนอยากจะรู้คำตอบว่าทำไมอยู่มาเป็นหนังสือมหากาพย์โกงข้าวขึ้นมา ผมโตในโรงสี แต่มันเป็นจังหวะช่วงที่ท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วตอนนั้นเราทำโครงการประกันรายได้ แล้วผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแนวทางที่ดีที่ งั้นเมื่อถึงขนาดนี้เนี่ยเวลาออกมาเป็นหนังสือแล้วนะ คำถามถามว่าความรู้สึกทางการ ที่เรามาหลัก